ติ่งสวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
ขุดหลุมครับ
ขุดหลุมหัว โอ้แดดร้อนไหมเนี่ย
ฮ้อนครับแดดฮ้อนเปรี้ยงๆอ่ะแม่
โอ้สุดยอดเลย
มันฮ้อนแบบเปรี้ยงๆอ่ะ
อืมไหนถ้าขุดถ้าขุดใหม่ดูดิ ดูท่าขุดใหม่หน่อย
นี่แม่มันขุดอย่างเงี้ย มันสะบัดสะบัดไปอย่างเงี้ย
ดีดเหรอ
เอ้ยมันมันใช่มันไม่ใช่ดีดนะมันแบบ กระตุกอะเส้นมันกระตุกอะแม่ ปึ๊บไปอย่างเงี้ยแม่ ปึ๊บไปอย่างเงี้ย โอ้เมื่อย
เอาเร็วดิขุดเร็วสิ แดดกำลังร้อนเนี่ย จะได้เหงื่อเยอะ โอ้เก่งเว้ย สุดยอดเลยติงลี่เนี่ยเก่ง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 
ไม่ธรรมดาอ่ะไอ้ไม่ธรรมดา